สวัสดีค่ะพบกับ LTV นะคะวันนี้ก็จะมารีวิว Baby ทรี 12 ราศีนะคะนี่จะแบบตัวเล็กแล้วเมื่อกี้เป็นตุ๊กตาใช่ไหมแต่เนี้ย
อ่า
เราก็จะเป็นแบบตัวเล็กใช่
เป็นกล่องสุ่ม เป็นเหมือนกับตระกูล Baby Three เหมือนกันเนาะแต่เป็นแบบตัว
แต่เป็นแบบตัวเป็น art toy แล้ว
เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Baby Three Terror Zodiac by Box หรือตัว 12 ราศีตัวไหนไม่ดูซิมีกี่ตัวนะก็คือ 12 ตัวถูกต้องไหม
ใช่ก็เขาบอก12ราศีก็มี12 ตัว
อ่าแล้วมันมีตัวพิเศษเหรอ
มี 2 secret เลยนะ
อ๋ออีก2 secret เลยรวมเป็น 14 ตัวเนาะ
มาลุ้นกัน ใช่ มีแบบกล่องแบบสีหวานแบบหวานมาก
อืม
คือแบบนี่
อืม
นี่
อ่า
เป็นจุ่มนี้
โอเค
นี่ป่ะ
อ่ะแล้วก็มาดูทีละกล่องนะ
จุ่มกัน อันนี้อุ้ยตัวจิ๋วมาก
ตัวแรก โอ้กล่องเล็กจี๊ดหนึ่ง
เพิ่งรู้อ่ะมา การ์ดไปก่อนเอาการ์ดไปก่อน อู้
โอ้สีสวยเลยนะซอง
สีสวยมากมาแกะกัน ตัว มันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มัน secret เลย หรือเปล่า ไม่ใช่ตัวทันตุด
เป็นไงบ้าง
สรุปดูแล้วจริงๆไม่ใช่ secret แต่ว่าตามันไม่เป็นโกดแต่จริงๆอันนี้มันเป็นแบบตาจุดก็คืออันนี้นั่นเองอันนี้ ก็น่ารักเหมือนกันเหมือนที่ปลาหัวมันแพะเหรอแพะหรือแกะ
อืม
สักตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าน่ารักก็คือชอบนะคะตัวนี้ก็น่ารักดีสายหวานก็คือเข้าเลยไป ตัวที่สอง มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรอ่ะป๊าเดี๋ยวถือการ์ดไว้เดี๋ยวเพิ่งให้หนูเห็นการ์ดนะ นี่ชอบลายถุงเขามากดูสิเป็นลายถุงแบบ
อืมน่ารักเชียว
ชอบมาก ดู texture ดิโคตร texture ขน
ไหนก็ดูหน่อยตัวมันเล็กนิดนึงนะ
ตัวเล็กมากตัวอะไรอ่ะ
เอาน้องมากับเพื่อนหน่อยได้ไหม
อ่ะสักตัวไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มาตุ่มพร้อมตุ่มต่อยเลย
เป็นแบบเป็นตัวขนๆด้วยนะตัวนี้
แช่ตัวขน
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ป้าเหมือนเขาจะเฉลยแล้วว่าตัว secret มันคือตัวนี้ คุณอันนี้ก็ไม่ใช่นี่มันเป็นแบบ เหมือนหมาจิ้งจอก
อืม
กูเฉลยแล้วตัว secret มันตัวนี้มา อันเอาตัวนี้แล้วกันดูแบบหยิบยากด้วยตัวนี้อ่ะมีความทฤษฎีหยิบยากแปลว่ามีความโอกาส secret เลย secret คอย secret เถอะ หยิบไปแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะ นี่ชอบลายเขามาก แกะ ตัวอะไร อุ้ยสวยมาก วัว วัวปะวัว วัวไหมวัวแหละ
อืมเอาวาง
วัวนี่น่ารักมากดูมีความแบบเคลือบเงาแบบน่ารักดีเลยทุกคนมาจุ่มต่อ เอาไปอะเพื่อให้หนูเห็นนะ อันนี้ตัวเงาเลยละ ตัว เหมือน
เงามาเลยตัวแรกเลยเปล่าสีฟ้าๆเนี่ย
เอ้ยตัวแรกเลยนี่น่ารักมากมองแบบตัวเคลือบเงานะ คือจริงเอานี่เป็นบูชาได้นะ
อืม อืม
เพราะแบบมันน่ารักมาก ต่อ secret secret ต้องมาแล้วมา secret ต้องมาแล้ว secret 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 แล้วก็ต่ายหน้ากล่องนะคะ
อ่าน้องกระต่ายอ่าหน้ากล่องเลย
นี่หน้ากล่องหน้ากล่อง น่ารักน่ารักชอบชอบตัวต่อไป เมื่อจะ secret สักที secret ไม่ออกเลยเป็นอะไรหรือเปล่า <coughs> อุ้ยไม่เห็นกาอ่ะซีตัวอะไร อ่ะ หมูหรือเปล่าหมูมั้งนะไม่รู้อ่ะ
อืม
คือแบบ secret ไม่ออกเป็นอะไรหรือเปล่า secret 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 อะไร
ตึ้งตัวไหนนะ
ตัวนี้ตัวนี้
ไก่เปล่า
ไก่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 
อืมน่ารักนะ
ไก่ตาน่าโกรธแต่ตาจุบบอก แม่แกะต่อไปกัน คือ secret ไม่ออกเป็นอะไรหรือเปล่า secret secret เอาไปเอาไป secret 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 ซี ตัวอะไรนะ มังกรมั้งไม่รู้ตัวทุกตัวไม่รู้เหมือนกัน มันจะหมดแล้วเนี่ย secret ยังไม่ออกเลย Secret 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 ซีอุ้ยเอ้าฉีกผิดเลย อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ลิง มาลิง
อืมนี่ก็น่ารักนะ
ก็ว่าอยากได้ secret มากกว่า
อืม
secret ต้องสองตัวไม่ออกสักตัว มานะคะต้อง secret ต้องมาแล้วแหละมาละ secret อู้ น่าคนจะเป็นสิงโตมั้ง
อืม
เดี๋ยวนะคือแบบ secret ต้องออกแล้วไหม มังกรนะทุกคน เดี๋ยวไปหา การ์ดเอ้ยไปหาการ์ดกันเดี๋ยวค่อยไปหาการ์ดอุ้ยตัวท้ายแล้วไปดูกัน ตัวอะไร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  ตัวอะไรเสือเหรอตัวอะไร สรุปผลประกอบการ นี่นะคะ คือเป็นผลประกอบการทั้งหมดซึ่งไม่ได้ secret สักตัวหนึ่งเย่ ซื้อ secret มีตั้งสองตัวไม่ออกสักตัวหนึ่งเลย secret เสียใจมากมาก กูอยากได้ secret แต่ว่า secret ไม่ออก ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าแบบ secret มันจะเป็นตัวอะไร ก็ คือทำไมดูแล้วแบบรู้สึกเหมือนไม่ใช่ secret แล้วไม่รู้คำว่า secret ตัวอะไรแล้วทุกคน
ลักษณะเป็นไงบ้างแต่ละตัวอธิบายซิน่ารักไหม
คือแต่ละตัวมันความแตกต่างกันจะมีความแบบ เลื่อนๆเรียบๆอันนี้จะเป็นแบบตัวแบบปกติ แล้วก็แบบตัวขนตัวขน
อืม
นิ่มๆอีกตัวหนึงที่ชอบเหมือนกันเป็นตัวแบบเงาเงาชอบ คือแบบมันก็น่ารักนะคะนี่ก็คือแนะนำให้ไปซื้อกันนะคะ ก็จะเป็นพวกเดียวกับ Baby Three เลยแต่แค่เป็นตัวจิ๋วนี้ อย่างนี้คือขยับตาไม่ได้แค่นั้นแหละ
อืม
คือเราน่ารักมาก คือถ้าจะไปซื้อก็แบบไปตามสุ่มกันได้นะคะ
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของ MTV นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ